นี่นะครับพัสดุได้ถูกแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สั่งซื้อกล้องถ่ายรูปมา คราวนี้ก็เมื่อมีการไม่รับสินค้าหรือขอคืนสินค้าก็ จะแกะ ผลิตภัณฑ์ออกจะแกะของออกแล้วนะครับ นี่ก็แพ็คด้วยความลำบาก เพราะว่ามัน ข้างหลังแล้ว ของแถม มายากล กล้องแคนนอน นี่นะครับตอนนี้เนี่ย ที่ได้เอาอุปกรณ์ออกมาจากแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว ก็คือแกะแล้วไม่มีการรับสินค้าแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ทางร้านเนี่ยไม่สามารถโทร เพื่อยกเลิกสินค้าได้นะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อคะแนนของทางร้านค้าเอาอย่างนี้นะครับข้อตกลงก็คือที่จะส่ง พัสดุ โดยที่ไม่ใช่กล้องตัวนี้นะครับเป็นพัสดุเปล่าเนี่ยส่งไปให้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องรับสินค้านะครับไม่ต้องรับสินค้าให้สินค้าถูกตีคืนกลับมานะครับ แล้วก็เงินก็จะคืนเข้าสู่บัญชีของ ผู้ที่สั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็ขอตกลงตามนี้แล้วกันนะครับไม่ส่งสินค้านะครับเป็นส่งพัสดุเปล่า แต่ว่าไม่ต้องรับสินค้าเพราะว่าเราไม่ต้องการสินค้านะครับก็ให้สินค้าตีคืนมาเพื่อจะได้ไม่ได้เสียเครดิต กับทาง Shopee นะครับ ก็ถ้าตกลงตามนี้ก็แจ้งมานะครับขอบคุณครับ